สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหานะครับโคมไฟปักดินโซล่าเซลล์หรือว่าไฟติดผนังโซล่าเซลล์นะครับที่เอาไปส่องต้นไม้เอาไปส่องป้าย ที่อยากได้ของดีนะครับอ่าราคาไม่แพงแล้วก็ทนทานนะครับ รุ่นนี้เลยครับของยี่ห้อ EVE นะครับ ของเขาเนี่ยกินไฟเพียงแค่ สี่ วัตต์นะครับ แต่เขาให้ความสว่างสูงถึง ห้าร้อย ลูเมนนะครับ รุ่นนี้เนี่ยที่ผมประทับใจอย่างแรกเลยคือความสว่างของเขานะครับ เมื่อเอามาเปรียบเทียบกับของจีนนะครับ ที่ไม่มีแบรนด์เนี่ยเขาเนี่ยสว่างกว่าของจีนประมาณ สาม เท่านะครับ สว่างมากคือของจีนเนี่ยอาจจะพิมพ์ว่าของเขา สามสิบ วัตต์ ห้าสิบ วัตต์นะครับ แต่นั่นมันคืออัตราการกินไฟนะครับ ไม่ได้บอกถึงค่าความสว่าง ของดีเนี่ยเขาต้องบอกว่ากินไฟเท่าไหร่ยิ่งกินไฟยิ่งน้อยคือยิ่งดีนะ ตัวนี้เนี่ยกินไฟเพียงแค่ สี่ วัตต์ กินไฟน้อยมากนะ แปลว่า สามารถ เมื่อกินไฟน้อยเนี่ยทำให้แบตเตอรี่เนี่ยสามารถอยู่ได้นานนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยสามารถอยู่ได้ อ่าประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อคืนเลยนะครับ ส่วนความสว่างเนี่ยเขาวัดกันที่รูเมนนะครับ ตัวนี้เนี่ยความสว่างเขาสูงถึง ห้าร้อย รูเมนนะครับ ผมลองเอาไปปักดินนะครับ แล้วก็ส่องต้นไม้สูงนะครับ ต้นไม้สูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเนี่ยสบายๆเลยนะครับ ส่องถึงยอดเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยภายในกล่องนะครับเขาจะมีโคม ปักดินโซลาร์เซลล์มาหนึ่งชุด ตัวนี้นี่เป็นโคมอัตโนมัตินะครับ เวลามืดเขาก็จะติดขึ้นมา เวลาสว่างเขาจะดับเองนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เขาสวยงามมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับองศาได้นะครับ ขาจับเขานะครับ สามารถยึดน็อตติดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ไม่ปักดิน อันนี้เขาให้ขาปักดินมาด้วย ถ้าเกิดเราต้องการยึดติด กับกำแพงของเรา แล้วเราก็ส่องไปทางป้ายอะไรก็สามารถยึดติดได้เลยนะครับ สามารถปรับองศาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งครับ เอาไว้ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้มันจะมาเป็นสีเดียวนะครับ มันจะมาเป็นแสง warm นะครับ นี่จังหวะแรกสว่างสุดนะครับ แล้วก็จะมีจังหวะที่สองด้วยนะครับ จะเบาลงหน่อย แล้วก็จังหวะที่สามคือปิดไฟนะครับ หน้าตาดีเลยแหละ หน้าตาดีมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะจะใส่ปักดินแล้วก็อันนี้สวมเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เนี่ย ผมทดสอบแล้ว อยู่ได้ทั้งคืนจริงๆเลยตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้เนี่ยมีรับประกันด้วยนะครับ มีรับประกันหนึ่งปีภายในกล่อง นอกจากขาปักดินแล้วก็โคมแล้วก็จะให้น็อตแล้วก็พุกมาด้วยนะ เผื่อเราจะยึดติดกำแพงยึดติดผนังได้นะครับเนี่ยตามรูปนี้เลยนะครับ ก็สามารถยึดติดกับผนังก็ได้นะครับ หรือว่าจะปักดิน อันนี้กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ใช้งานดีมากๆนะครับ อ่า แนะนำนะครับ ของดีราคาไม่แพง ราคาเอาจริงผมว่าต่างกับ ของจีนนิดเดียวครับ ไม่กี่สิบบาทเอง แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยดีกว่าเยอะ แล้วก็รับประกันหนึ่งปีด้วยนะครับ สนใจทักกันเข้ามาได้นะ มีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็ ส่งสินค้าทุกวันนะครับ มีสินค้าอยู่เลย ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชม สวัสดีครับ